เฮ้ยตอนนี้รถติดลมซ้ายนะครับ เด็กๆลงเอาแล้ว นั่นนั่นนั่นอันนี้พ่อ อันนี้ลูก ตัวอะไรน่ะ อ่ะรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้ อย่างนั้นหัวทิ่ม โอ้ นี่มันเส้นทางอะไรเนี่ย ป๊าป๊าจะพาเหินไปหาหรือเปล่า ไหนไหนโอ้โห โอ้ นี่ทุกคนนี่นี่ตรงนี้สะพานยังสร้างไม่เสร็จนะเขากั้นเอาไว้ เหมือนว่า ยังไม่ให้คนขึ้นเนาะเราก็เลยหมุนกลับก่อน ป๊าป๊า <laughs> ป๊าป๊าขี่เป็นงูเลย กี้ตาโตเลย โอ้โหนี่รถบรรทุกเต็มเลยนะตรงนี้นะ บรรทุก สิบล้อเทรลเลอร์ โอ้ยไดโนเสาร์กำลังตามมาเหรอพี่กี้เฮ้ยเราต้องรีบไปแล้วล่ะ ดูสี่แยกดีๆก่อนนะ จอดก่อนจอดก่อนสี่แยกสี่แยก อ่า วัว วัวอุ้ยเขาแหลมอ่ะ
สวัสดี
บ๊ายบาย
อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้
ใช่ไหมน่าจะตัวผู้อะ
นู่นตัวเมียอยู่ข้างหลัง
อ๋อนี่เราขี่มาวนทักทายวัว โอ้ยทักทาย น้องภพเราจะไปไหนกันครับ
ไม่เกี่ยว
ไปเที่ยวโอ้โห พร้อมแล้วนะคะ
ผี
ผี จะไปตามล่าหาผีเหรอลูกโอเค <laughs> อะตึก
เว้ย
ไม่ไม่น่าติด ติดติดปะ แล้ว
ลงเลยลง
ตอนนี้ตอนนี้รถติดลมซ้ายนะครับเด็กๆลงเอาแล้วป๊าป๊าขึ้นเออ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  นั่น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  ลงตรงหญ้าดีกว่าลงตรงหญ้าเออ
ดีต้องมีการเอียงตัวค่ะพี่
อ่านั่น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  ไปเลยโอ้ อันนี้อีกวิวหนึ่ง ว้าวระวังแล้วลูกระวังกิ้งลงทะเล โอ้ ว้าว เฮ้ยนั่นคือลิ้นทะเลลูกอุ้ยอันใหญ่อ่ะปกติแม่เห็นลิ้นทะเลอันเล็กโหนี่เจออันใหญ่เลย เหมือนลิ้นเลยเนาะ แต่เป็นทะเล วิ่งหนีขึ้นวิ่งหนีขึ้น โอ้โหกำลังสนุกกันเลย เฮ้ย นั่นนั่นนั่นมันตัวอะไรน่ะ เฮ้ย ทุกคนทุกคน นั่นนั่นแม่แม่เห็นตัวอะไรก็ไม่รู้ลูกนู้นอยู่ทางนู้นนู่นดูสิอยู่หลังต้นไม้นะเห็นไหม นู่นน่ะ นู่นน่ะ เหมือนเหมือนเหมือนเฮ้ย มาทางนี้มาทางนี้ค่อยๆมาดูทางนี้กันนะ เฮ้ยอยู่หลังต้นไม้อ่ะเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยนั่นน่ะอยู่หลังต้นไม้ ตัวอะไรจีจี้ตัวอะไรน้องภพตัวอะไรครับ ตัวอะไรหมาจิ้งจอกเฮ้ยเหมือนหมาหมาจิ้งจอกเฮ้ยน้องภพจะเข้าไปล่าหมาจิ้งจอกเหรอลูก โอ้โหคลื่นสู้ซ่ามาก โอ้ตรงนี้ชายหาดแบบกว้างนะเนี่ย เออวิ่งหนีวิ่งหนีโอ้โหมาถึงนี่เลย ท่วมรองเท้าแม่แล้ว อันนี้ลิ้นทะเลอันจิ๋วอุ้ยและอันแรกนี่ไงโอ้โห อันนี้พ่ออัน <laughs> ลูก ลูกปิว อันนี้พ่ออันนี้ลูก
ไม่ใช่พ่อนะมั้งคะยาย
ยายปูปูโอ้โหอันใหญ่อันนี้เล็กเห็นไหมล่ะ
อุ้ย
ลิ้นทะเล
อุ้ยมันใหญ่จังอะ
ก็อันใหญ่ไงที่เราจะเคยเจออันน้อยๆแล้วนี่เจออันจิ๋วเลย
มันลิ้นทะเลหรือมันเป็นปลาหมึก
กระจิ๋ว ก็เขาเรียกว่าลิ้นทะเลอ่ะ หรือมันเป็นยังไงอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ก็เคยยายเขาบอกว่าลิ้นทะเลนะ อ้าวกำลังเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
หาสมบัติ
ขุดหาสมบัติแล้วลูกไหนเจออะไรอ่ะ
ปะการัง
ปะการัง โอ้ เฮ้ยนะตัวอะไร น้องภพยิ้มแล้วตัวอะไรนะทุกคนบอกเพื่อนเพื่อนซิตัวอะไรอ่ะเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะมนุษย์วานอนหรือเปล่ามนุษย์วานอน เฮ้ย มนุษย์วานอน เฮ้ยมีมนุษย์วานอนอยู่ชายทะเลด้วย โอ้นี่หล่นมาจากต้นไม้หรือเปล่าน่ะ สงสัยจะปีนลงมาจากต้นไม้โอ้เอาใส่ไปใส่ไปใส่ วิ่งหนีแล้ว ไล่จับมนุษย์วานอนกันเร็ว จะจับได้ไหม จีจี้หน้าตาเหลือหลามากเมื่อกี้ โอ้โหเหมือนมากอะ ลองให้ใครใส่ดีลองพี่ธัญญาใส่ โอ้โหเหมือนน่ะมนุษย์วานอนเลยเนี่ยชัดๆอุ้ย โอ้โหเหมือนเลย อ้าวหัวทิ่ม อย่างนั้นหัวทิ่ม <laughs> ขำเลยน้องภพขำ เฮ้ยโอ้ยมนุษย์วานอนวิ่งไล่ เฮ้ยไล่ไล่อยู่คนเดียวด้วยนะ โอ้ยรองเท้าหลุด มนุษย์วานอนรองเท้าหลุดแล้ว เหมือนมาก โอ้ไล่ล่าไล่ล่า เออไป เราไปขุดหาสมบัติกันต่อดีกว่า ทะเลตรงนี้ก็สวยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปทางนู้นกันนะเอารถพ่วงข้างไปนี่แหละ ไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นทะเลหน้าที่พักเอาไปด้วยเอาไปด้วยเออใหญ่อ่ะนี่ทะเลอันใหญ่อ่ะอันเล็กจิ๋วไปไหนแล้วอ่ะ น้องภพเอาไปฝังเอาไปฝังเป็นสมบัติใต้ท้องทะเลเหรอลูก อุ้ยขุดไปขุดมาแล้วเจออัมพันธ์นะบ้านเนาะ อ้วกอะอ้วกอะไรนะอ้วกปลาวาฬเหรอ อัมพันธ์ทะเลโอ้ แพงอะนะ โอ้ยนู่นฝั่งนู้นมีวัวตัวหนึ่งด้วยนะนู่นน่ะ อ้าวตอนนี้ทำอะไรกันอยู่แล้วเนี่ย
กำลังจะฝังอยู่
กำลังจะฝังฝังใคร ฝังมิวมิว อ้าวมิวมิวจะจะลงไปนอนฝังทรายข้างล่าง เอาแล้วเตรียมกบพี่แล้ว <laughs> น้องภพเตรียมกบพี่แล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่ง พร้อมยัง ลงไปเลยลูก เอากบ <laughs> ต้องทำหลุมมือด้วย ตอนนี้กบแขนแล้วนะโอ้โห เฮ้ยกบพุงไปแล้ว กบพุงเอากบขากบขาต่อ ขามิดไปแล้ว โอ้นี่มิดแล้วนะตอนเนี้ยอุ้ยกระเพื่อมกระเพื่อมพุงกระเพื่อม หัวเราะพุงกระเพื่อมเลยทรายกระเด็นนะ <laughs> อ่าได้แล้วมั้งเอาแล้วหนักไหมรู้สึกยังไงบ้างต้องต้องถามคนถูกฝังหน่อย
ยังไงบ้างครับ
อ่ารู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
มันมันหนัก
มันหนักมันหนักโอ้มันหนัก <laughs> เอาแล้วไปเหยียบพี่เขายิ่งหนักไปใหญ่เลย เย็นโอ้โห
โอ้ยหนักและเย็นใช่ไหม
<laughs> หนักและเย็นนะตอนนี้นะ
ว้าว ลองดูดิ
ทีนี้ค่อยๆเอาออกทีละอย่างอ่า เอาลองขาซ้ายยกเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ <laughs> หนักหนัก มิวมิวลองแขนซ้ายเลยอึ๊บโอ้หนักมากขาขวาสิ เออขาขวามันง่ายอ่ะลองตัวลองตัว อึ๊บอึ๊บ <laughs> มันหนักมันหนัก ภารกิจกบทรายเราเรียบร้อยช่วยช่วยพี่ใหญ่เลยเป็นมนุษย์ทราย จะลงมั่งน้องภพจะลงมั่งเหรอ โอ้โห สนุกกันเลยเด็กๆ